สวัสดีครับ วันนี้ไก่ V สอง จะมารีวิวทีม สี่ หลิวหลิงเนเมซิสหกนะครับ เนื่องจากตัวที่ผมใช้รีวิวบ่อยๆ ยังไม่มีหลิวหลิงเนเมซิสหกนะครับ เลยใช้ ไอ ดี ของน้องเฟิร์สเข้ามาทำรีวิวนี้ก่อนนะครับ น้องเฟิร์สคือใคร น้องเฟิร์สคือเจ้าของฉายาไอ้เฟิร์สไอ้งู ผู้ที่โด่งดังไปทั่วแชทในเกม ข้ามเซิร์ฟเวอร์นะครับ เรามาดูทีมกันนะครับ หลิวหลิงบ้านๆ ไม่มีอะไรเลย กลศึกก็ธรรมดาทั่วไปนะครับ ตัวนี้ของไม่ได้เยอะมาก ถุงก็ทั่วไปครับตามเทรนเซิร์ฟเวอร์เปิดมาประมาณหนึ่งปี ส่วนชะตาใส่ชะตาเป็นเค้กเลเวลสิบนะครับ ถ้าอยู่ เอฟ เอส น่าจะมีใส่กันทุกคน เรามาดู skill ของหลิวหลิงนีเมซิสหกกันนะครับ จะเก่งมากตอนเนเมซิสหกนะครับ เพราะว่า damage ทางอ้อมนี่เยอะมากๆ แถมได้เกราะด้วย จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพลังโจมตี ทำให้หลิวหลิงถึกมากๆ ตายยาก ตีแรง damage ทางอ้อมสูง และยังมีโอกาสโจมตีต่อเนื่องหลายครั้ง โดยไม่ต้องใส่ถุงศัตรูเดียวกันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งขุนพลนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนลองเล่นดูมากๆ damage สูง ทำง่าย ไม่ต้องใช้ทรัพยากรอะไรเยอะเลยครับ ใช้แค่จิ้นอย่างเดียว ยี่สิบสอง ตัว สะสมจากกิจตีเมืองนะครับ ทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสอง และก็ยังมีกิจกรรมจิ้นนะครับ เผื่อเพื่อนเรากดได้ เราก็จะได้ไปด้วย มาครับเพื่อนๆ เราจะพาไปลองตีกัน คนนี้เป็นแขก วี ไอ พี นะครับผม คุณลุงโลกิ คุณลุงโลกินี้เจ้าของฉายานักวิ่งบ้านเปล่ามีคนวิ่งเลี่ยงนะครับ เรามาดู damage เหลียวหลิงกันนะครับ เป่าทีเดียวไปเลย นี่ครับ ตัวละหนึ่งทีเท่านั้น มีโอกาสโจมตีต่อเนื่องด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับหลิวหลิงตัวเดียวเก็บหมดตี้ แล้วเกาะขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ หลังจากโจมตี เป็นตัวหนึ่งที่ถึกมากๆ ผมแนะนำอยากให้ทุกคนลองเล่นดูนะครับ เหมาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆ อ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับการโจมตีลุงโลกินักวิ่งบ้านเปล่านะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองตีผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์บ้างนะครับ ที่พลังใกล้เคียงกับตัวของน้องเฟิร์สนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครที่ น่าจะพอตีกันได้บ้าง คนนี้ใช้เดลลิงเหมือนกัน อ๋อ แต่ว่าเนเมซิสสองนะครับ เราจะยังไม่สู้กับคนนี้เนาะ อ่ะคนนี้ก็ได้นะครับ คนนี้ใช้ถงหยวน เรามาลองดูกันว่าระหว่างหลิวหลิงกับถงหยวน ใครจะโหดกว่ากัน อ่าหลิวหลิงเราได้โจมตีแล้วนะครับ อ่าทีที่สองครับ ทีที่สามครับ อ้าวตายไปเลย ถงหยวนไม่ได้ตีนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็จบแล้วครับ หลิวหลิงเก็บหมดตี้ นี่ครับเห็นไหม ตอนนี้มีเกาะอยู่สิบเอ็ด เกาะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือไม่ได้ใส่กลคู่ด้วย เกาะขึ้นมาจากอ่า skill ของตัวหลิวหลิงเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวหลิวหลิง เนเมซิสหกนะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันโหดไหม ลองไปปรับเล่นดูได้นะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าเซิร์ฟใหม่ๆน่าใช้มากๆ มันทำง่ายครับ ได้จากหลายกิจกรรม ถ้าเพื่อนๆชอบการรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย